ครับ นี่เป็นเหรียญเม็ดแตงรุ่นแรกนะครับ ของหลวงพ่อแสวงวัดลาดปลาดุกนะครับผม ออกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดกล่องมาให้ดูนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม สภาพเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ เรียกว่านอนกล่องมาเลยนะครับผม นี่ครับผมชัดๆเลยนะครับผม ที่ด้านหน้านี่จะตอกโค้ดแล้วก็ลานหมายเลขกำกับนะครับผม นี่คือโค้ดนะครับ นี่ฝั่งนี้คือหมายเลขนะครับ นี่ อันนี้หมายเลขสี่สิบนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม เนื้อนวโลหะ ครับเหรียญนี้นี่หลวงพ่อตั้งใจเสกมากนะครับ พุทธาภิเษกถึงสามเดือนเต็มเลยนะครับ ก่อนจะออกให้บูชานะครับผม นี่ครับบริเวณด้านหลังนะครับผม นี่ อันนี้ครับ ที่หูเหรียญนี่จะมีรอยจานนะครับผม ถ้าสังเกตดีๆ หลวงพ่อเมตตาจานให้นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ ครับสำหรับเหรียญเม็ดแตงเนื้อนวโลหะนะครับ จัดสร้างน้อยมากนะครับ เพียงแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเหรียญเท่านั้นเองนะครับผมที่ออกให้บูชานะครับ ครับสำหรับปัจจุบันนี้เหรียญนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับผมเขาเก็บกันหมดนะครับคนพื้นที่นนทบุรี ครับถ้าเพื่อนๆเจอนี่เก็บได้เลยนะครับผมเหรียญดีครับผม ราคาก็ไม่แพงนะครับ ราคาแค่หลักร้อยเองนะครับผม น่าเก็บมากครับสร้างก็น้อยนะครับผมเนี่ยครับหลวงพ่อแสวงวัดลาดปลาดุก จังหวัดนนทบุรีนะครับผมขอบคุณครับ